เบิ่งตัวปลาครับ เบิ่งตัวปลา เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาหาใส่เบ็ดปลาครับมื้อนี้ บรรยากาศฝนตกๆ ครับ มันคือมั่วเทียนล่ะ น้ำครับ นี่มันมีใจครับ เหยื่อปลาเข็งน้อย
เสียบได้เลยเหรอ
ก่อหลัง
นี่
นั่นเลยครับ
โอ้ย มันสิเป็นทารุณกรรมสัตว์
เอาถอยก็ได้ เอาถอย ถอย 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 เรามาในวันที่ฝนตกครับ ฝนเบิ่งน้ำล้นนะครับ ให้หน้าได้นี่ เย็นครับ เย็น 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 นี่ครับ เหยื่อปลาเข็งน้อย ใส่ตรงลงไปนี่ครับ ไปหาห้วย ปูน อ้อมเก่าปีแล้วล่ะครับ ไป ลุยกันครับ อุ้ย ดูดิ อุ้ย ยามรอบแรกครับ อันนี้ตอนใส่แล้ว
เอาลงมา
<laughs> เดี๋ยว มื้อนี้พนักงานบ่มีครับมื้อนี้ ใส่ไง ใส่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กดถุงก่อน เฮ้ย
ต้องใส่แนวนี้ดิ <laughs> มั่นใจว่ะ
แต้มแรกครับ เฮ้ย แต้มที่สองไหม เฮ้ย เหยื่อเราทำงานแล้ว ฝนตกๆ แบบนี้ เหยื่อปลาเข็งครับ มีบ่ล่ะ
นี่
อย่าหลุดเด้
โอ้ ผู้หนึ่งน่ะเฮ็ด
คือจังบอกมดนี่ โอ้ย บุ้ย ปาดติโถ
ผู้หนึ่งน่ะเฮ็ดเบา
เบา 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 อุ้ย โต อุ้ย
โตหน่อยเถอะวะ
ปาดติโถ เบิ่งโตปลาครับ กำบ่หุ้มเลย อุ้ย ถุงขึ้นหน่อยเด้อ <laughs> อุ้ย
มันกินมิน
นี่ครับเหยื่อเด็ดครับ ฝนตกๆแบบนี้เอ้ยหมอครับกลางเว้น มือผา <laughs> ถือสู่หลัง
ท่านกิน นี่ดึงขึ้นเทิงหมดนี่บ่ไว้ใจ
โอ้ยหลุดแท้เฮ้ย หลุดโล
มันเฮ็ด
เคยเห็นบ่ครับ <laughs> พุ่นอยู่เทิงพุ่น โอ้ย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  ปลาอยู่ไสสิมากินครับพี่ โอ้ย สงสัยถืกสวบเลยคือครับ เอาลงไปไหม คือกันบ่
ไม่โดนไม่โดน โอ้ย
อีหยัง
แล้วมาดิ้นแฮงได้อีพ่อเอ้ย
โอ้ยหลังนี้ไหมขั้นนี้ไหม โอ้ย
เอาก่อนนี่ ก่อนตา
ขั้นนี้หลุดครับ
ขั้นนี้ปลาค่อใหญ่ครับ กินมือพร้อมอ่ะ ปลาค่อใหญ่
รอบสอง แต้มแรก เป็นไงเป็นไงนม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  เบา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  หน่อยไงหน่อยไง โอ้ยใส่งามครับใส่งาม บ่งามแล้ววะครับรุ่นนี้มีเติบ ใส่ถุงก่อน ค่อยปลดทีหลัง
ใจ โอ้กินมินมิน แต่ว่ากินสองทาง บนกับล่าง
เรียบร้อยครับปลดเรียบร้อยครับ
ผู้ปลดปลาบ่มาเว้ยมื้อนี้
พนักงานซอยบ่มีครับวันนี้ รอบสองมันก็ได้สองตัว นมนมนม
จังได้ลุ้น
ฮะ
มึงอย่าว่ากูเด้อ
<laughs>
มิดแล้ววะ
เอา <laughs> ไปแล้ว
ยัง
บ่ เอ้ย ขี่เดี๋ยวนี้ โอ้ย มึงตัวปลา มึงตัวปลา เอ้ย มีแต่ใส่งี้ครับมื้อนี้ เอ้ย
บ่ถนัดวะ
โอ้
ลักษณะนี้บ่มีหลุด
ออกบ่ ใส่ไงครับ ใส่ไง ปลา
น้อยเดียวเลย
ก็บ่หลาย
ก็บ่หลาย มาเกาะถึง
เอ้ย สุดยอดครับ ลมกะแฮง
ถอย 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 เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย นี่แหละ มันต้องเปลี่ยนคัก ของหกจักหน่อย แต่ว่าเหยื่อปลาของ อันนี้มันมีหยังอยู่ครับ เอ้า หลุดจ่อย อุ้ย อยู่บ่นี่ อยู่บ่นี่ ทางนี้อยู่บ่นี่ อุ้ย เหลียวเห็นแล้วครับ อยู่บ่นั่น อุ้ย ใกล้ๆ กันเลยครับ บางหันเอาอยู่นี่ เบิ่งทางนี้ครับ เบิ่งทางนี้ รุ่นโตครับ รุ่นโต
โอ้ อยู่
อยู่ อุ้ย โกงคงนงเลย <laughs>
ดึงหมดแล้วดอก
โอ้ย อย่าเฮ็ดแบบนั้น อุ้ย ใส่ไงอีกแล้ว ตัวงามครับ
สวย
ห้องกระเทียงครับช่วงนี้ ตัว
หมดเอ้ย ผ่านละหมด
<laughs> โอ้ ถุงเนี้ย <laughs> ยังเพิ่นได้ฮอดห้องกะเดะ เครื่องทาง ฝั่งนี้ถืกดีครับ ฝั่งทางหน้า แต่ฝั่งทางนี้ บ่ทันได้พอโตเลย ฝั่งทางนี้ เดี๋ยวก็มา มดแดง
โอ้ย
แดดส่องๆ ฝนตกเช้าพอดีครับ เหยื่อปลาเข็ง อุ้ย ทั้งพุ่นกะโกง ทั้งนี้กะโกง
อยากไปอยู่นะเมื่อกี้
สิยังโตบ่เด้อครับ
เห็นดิ้นอยู่
เห็นบ่ล่ะ อยู่ ยังอยู่บ่
บ่มี บ่มี
บ่อยู่ พลาดไปแล้วครับหนึ่ง
อยู่ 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 อยู่
โอ้ โอ้ ใส่งามครับ ใส่งาม
อยู่หลายอยู่
<laughs> โอ้ย อุ้ย
บ่ค่อยได้ บ่สมกับกินแห้งดอก
มา เอาว่าพี่ไปยังเดินพี่
เดี๋ยว
ข้อพับแล้วครับ ข้อพับแล้ว ถุงหน่อยไร คือมาอีกแล้วครับ มันเดี๋ยวซอง
จังหวะก่อน จังหวะก่อน
ดูท่ามันคงจะมาหนักฝน
เอา ห่วย
รอบสาม ไม่คือ
เห็นสองตัวโลกเอาวะ เอาเพียงนั้น
ฝนยังตกฝน เฮ้อ เฮ้อ อย่าเด้อ โทรศัพท์ อย่าเด้อ
เอาสองตัวโลกเอาวะ
จวด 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 ฝนตกห้ำแล้ว ตัวดอกมันเนี้ย
เอาเกี่ยวอีหยังนี่ เบิดแล้ว
สามลังสุดท้ายครับสามลังสุดท้าย รอบสาม
จังซี่
ฮึฮึฮึคือยังคือเก่าอยู่
โอ้มีจักโต
โอ้ย รอบสามเบิด อุ้ยยังอยู่ครับรอบสามมันจิบ่ถือ รอบสามครับรอบสาม โอ้ยรอบสามไหม บ่ขอทาเลย นี่ เสียงขนาดนี้เนี่ยโทรศัพท์นี่ ถือป่ะทั้งนั้น เสียงขนาด
ดูดไปว่ามันถือปลาเนี่ย
ไม่มี
ถืออยู่บ่
บ่ รอบสามปลาตัวเดียวครับ เดี๋ยวขอเมียนโทรศัพท์ก่อนครับ เดี๋ยวมันสิเจ๋งก่อน